สวัสดีครับนายและทีมงานขอบคุณนะคะที่เลือก
สวัสดีครับ
นะครับ
ขนมเปี๊ยะไข่ยักษ์ของเรามารีวิว
โอ้โห
ชื่อแก้มยุ้ยนะคะ โอเค ตอนแรกทำขนมเปี๊ยะนะฮะ เริ่มอยากเอาใจสามีเพราะสามีชอบกินขนม ก็เลยเริ่มศึกษาวิชาขนมเปี๊ยะอย่างจริงจังลองให้สามีกินสามีเสียชีวิตค่ะ
ไม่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 
สามีชอบโอเค
อ๋อ
ให้เพื่อนชิมก็ว่าอร่อยเพื่อนก็เลยยุให้ขายไอเราก็คนบ้ายอซะด้วย
อืม
โอเคแสดงว่าทำแล้วอร่อย
จากวันนั้นถึงวันนี้2
อืม
ปีแล้วค่ะ
โอเคขนมเปี๊ยะไข่ยักษ์บายแก้มยุ้ยโฮมเมด 100% ไข่แดงเต็มใบไซส์ใหญ่คัดพิเศษ
อืม อืม
หวานน้อยเพื่อสุขภาพหอมกลิ่นอบควันเทียนไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีผสมอาหารแป้งบางไหนดูจับก่อนกลัวไม้เอาไปเวฟอีกโอเค โอเค อ่ะ
อืมน่ากินนะ
โอ้เขามีสีมี
ต้องหั่น
เขามีไส้เขามีไส้สี่ไส้ให้เลือกถั่วไข่
อ๋อนี่อุ๊ยโทษโทษโทษ
ฝอยทองไข่เอาฝอยทองไข่
อ๋อนี่ไงมันมีสติ๊กเกอร์บอก
โทษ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  ใช่มีติ๊กเกอร์บอกนี่ไง
นี่เอาฝอยทองไข่นะเนาะ
อันนี้อะไรอ่ะ เผือกไข่
เผื่อไข่
เผือกไข่
อันนี้
ฟักงา
เออหั่น ให้หมดเลย
ฝอยทองไข่
นี่
นี่หั่นไหมนะ
เขาจุดขายก็คือว่าเป็นลูกใหญ่ นี่นะฮะมาดูโหใหญ่ตะเนง
ใหญ่ตะเนง
ลูกเหมือนซาลาเปาเลย
เออขนมเปี๊ยะซาลาเปาอ่ะ
อืม
รักล้วนๆแต่กวนนะ
ขอตอบครับตอบตองวงทู
อุ้ยโอ้โห
รักกวนๆครับโอเค นี่ เวลาเราหั่นเนี่ยมันมีความแข็งถ้าคุณเอามีดกดไปมันอาจจะแฟบได้คุณต้องใช้มีดจิ้มนิดนึง
เละใช่ไหม
แล้วก็อย่างนี้นะฮะโอเคทำไมผมทราบรู้ไหมฮะ
ทำไมครับผม
ผมอ่านหนังสือครับผม
หนังสือ
โอ้ย
นี่โหดีนะดีนะ
อุ้ย
โอ้ย
อือ
อุ้
โอ้โห
หือ
ไร้
ชิ้น
ย
ไข่
นั้นน่ะ
ฝอยทอง
อือหือไข่มันมาเบ้มอยู่ทางเนี้ย
เออเบี้ยว
เออ
โอ้โหงั้นผมเอาไม่ไข่ก็ได้อะ
ไปต้องเอาอันที่ไม่มีไข่เออไปแพ้ไข่อ่ะ
ผมนะ
<laughs> ไม่เอาแบบไม่มีไข่
โอ้โห ไปแม่ไข่เลย
เดี๋ยวนะ
ตบฟ้ามเลย
แต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นมากไป
ไม่ได้ไม่ได้
มาปั่น
อ่า
เออ
เออมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้าน
ปั่นเครื่อง
อืม
ปั่น โอเคปั่นไข่มา ปั่นไข่แล้วนะจะน้อง
ไหนเอาไปปั่นไข่มาเนี่ย
นั่นไม่ใช่อันฟ้าใหม่
โอเคนั่นปั่น
อันนี้แล้วกัน
อ่ะอ่ะ นะมามาได้หมด
แป้งนุ่มมันนะ
ได้หมดไม่กินกระดาษอ่ะ
ดีนะ ดีนะ
คนบอกเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ
อืม
คือแป้งมันมีความหอมควันเทียนจริงๆแล้วก็
อืม
ความหวานของฝอยทองกับความเค็มของไข่มันเขาเรียกว่ามัน balance กันดี
อืม
กูหิวนะมีคนบอกใน Facebook
เฮ้ยอร่อยว่ะเนี่ย
พี่ชอบจังเลย แต่เพียงแต่ว่าคำถามคือ หนึ่งลูกหนึ่งคนใส่หนึ่งลูกเลยเหรอวะ
จุกเลยนะ
เปี๊ยะมันเป็นของที่มันพอชั่นหนึ่งมันกินกันขนาดนี้เลยวะ
กินคำกินเขาเรียกพอดีคำป่ะ
เนี่ย
หนึ่งก้อนหนึ่งสี่คนได้นะเนาะ
เนี่ย
ต้องแบ่งอ่ะ
พี่มองเลยว่าเปี๊ยะเนี่ย
ต้องแบ่ง
คุณกินขนมเปี๊ยะลูกเท่านี้ คนเดียวไหวไหม <laughs> ตรงใจพังงะเรื่องพังงะ
มื้อเช้าได้
อืม
กาแฟสักแก้วอย่างเงี้ยมื้อเช้า
อืม
อืม
นะครึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้นะกำลังดี
เหมาะสำหรับคนที่อยากจะกินขนมเปี๊ยะแบบจริงจังเลย
อืม
เพราะว่า ลูกนึงนี่คือมื้อเลยนะ
อืม
อืม
พี่ว่ามันใหญ่ไปนิดในหนึ่งพอชั่นแต่มันก็สะใจดี
กล่องเท่าไหร่เนี่ย
100 บาทไม่แพง
อ่า
อืม
แล้วแบบเดี๋ยวลอง
เหลือ 25
อีกสักไส้ไหมมันกินไส้แหละไส้ถั่วอะไรเงี้ยเบสิก
เผือกไข่ฝอยทองไข่ถั่วไข่มีไข่หมดเลย
หรือไม่ก็เผือก
ฟักงาไข่
เผือก
เผือกไข่อ่ะ
เผือกไข่ไหม
ลองมาดูเผือกไข่
เอาเลยเผือก <coughs> อาทิตย์ที่แล้วก็มีขนมเปี๊ยะไส้เผือกอร่อยมากนี่อันนี้อาจจะอร่อย
ทีนี้เรามาดูรายละเอียดดีกว่า ว่าชั้นเชิงของขนมเปี๊ยะเขาเนี่ยดูในดีเทลถือว่าสวยงามนะ
สวยงาม ก้อนเต็มมือเลยนะ
ถือว่าสวยงามนะ
เหมือนลูกเล็กเลยนะ
ก้อนเต็มมือเลยนะ
เนี่ยชั้นเชิงเขาดี
ดูดิดูไกลๆนึกว่าลูกแก้วดราก้อนบอลน่ะ
บุญบอกบุญชอบฟักไข่
ฟักไข่
อ๋อพี่ชอบฟักไข่เหรอ
คือเอาตัวเข้าไปกกอะฮะ
ไม่ใช่ไก่อะโอ้ไม่ใช่ไก่อะ
<laughs> คนไม่ใช่ไก่
ไม่ไข่มนุษย์เนี่ยแหละฮะ โอเค
<laughs>
ฟักไข่เป็นไข่มนุษย์นะฮะ
อ๋อนี่คนไม่เห็นป้าย
น่ ชอบฟักไข่อะ
ราคาถูกดีแฮะคนบอกชอบขนมเปี๊ยะไข่เค็มสามลูกยังไหว
จริงเหรอบ้าจริงกิน3ลูกเลยไซส์เนี่ยอ่านเนี่ยดู โอ้โหนี่สวยนี่สวยนี่สวยเฮ้ยนี่สวย
นี่นี่เขามา เม้นแล้วเจ้าของอ่ะ
อ๋อเนี่ยหนูยุ้ยค่ะ
เนี่ยหนูยุ้ยค่ะ
นี่เลย
เออ
มาแล้ว
นี่ดู
เฮ้ยน่ากินว่ะ
เออนี่ไข่มาตรฐาน
เฮ้ยนะหั่นย่อยลงอีกได้นะจะได้ไม่อิ่มมากว่ะจะได้ให้น้องๆกินบ้าง
ไอ้บ้านนี่เมนูอันนี้แล้ว
อืม
จริงเหรอ
อีกสองอันก็จบแล้ว
ก็แบ่งน้องๆกินบ้าง
โอ้โหแต่แน่นเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
นี่ตีต้องตี
นี่เหลือกี่เมนูเมื่อกี้
สอง
อ๋อ
8เลยฮะ
เออตีแปดเลยเนี่ยแบ่งน้อง
อ่า
โอเคอ่ะ
ๆเออเนี่ยชิมแบบยิ้มยิ้มเออชิมยิ้มยิ้ม
อ่าเออเอาพอยิ้มยิ้มพอ
อืม
นี่
วิเชีย
เผือกก็ดี
อืม
เผือกเขาเนื้อละเอียดดีเนาะ
อร่อยว่ะ อืมแป้งมันนุ่มดีนะ
อ๋อ
อืม
เผือกหอม
ชวนกินครับ 2.9 ครับ
โอ้โห
ชวนกินชวนกินชวนกิน
โอ้ คะแนนเยอะเนี่ย
อืม
ชวนกิน
เนี่ย
ไป
เจ้าของเขามาเนี่ยสั่งตรงนี้เลยนะฮะ
โอเค
ดูก่อนนะ อ่ะให้ดูกันใกล้ๆ
อ่ะ
ดูก่อนออกไปเที่ยวงานลอยกระทงกลับมายังเปิดโทรศัพท์ยังกินกันอยู่เลย โอเคอ่ะเมนูต่อไปครับมุกกี้
เมนูที่953ครับ
ครับ เอกเก้
ไส้ถั่วไส้อะไร
แป๊บนึง
มีฟักทองฟักทองไอ้ไม่ใช่ฟักทองพูดผิดไม่ใช่
ฟักไข่ฟักกับไข่
ผมจะพูดว่าอะไรฝอยทองไข่ ไม่ใช่ฝอยทองนะ
กล่องละ104 มีสี่ลูกนะฮะ
โอ้ นี่ handmade งาน handmade อ่ะ
<laughs> แต่โอเคแต่ชัวร์